สวัสดีค่ะเพื่อนก็วันนี้ค่ะไอก็อาจจะเสียงแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพิ่งตื่นนะคะ ก็คือใส่ชุดนอนอยู่ เสียงแหบ มาก โอเคค่ะวันนี้ค่ะก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ เป็นสไลม์แบบติดโลโก้ร้านนะคะ เขียนว่า MI นะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ชื่อสูตรนะคะ ชื่อสูตรว่านมโคนะคะ ก็คือ ถ้าจะเป็นชื่อสูตรเนี่ยเผื่อไอลืมไง แล้วก็แบบติดไว้ข้างหลังนะคะ ว่าสูตรชื่อว่าอะไรมันก็คือไอจะทำไม่รู้กี่สูตรนะคะ อันนี้ไอลองทำเป็นสูตรหนึ่งก่อนนะคะ สูตรนมโคนะคะ แล้วก็คำเตือนนะคะ ห้ามรับประทานล้างมือทุกครั้งหลังเล่นเสร็จนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันเลยค่ะ เย้ มาเปิดกันเลยนะคะ มันเป็นถุงซิปล็อกนะคะ คือไอจะไม่ใส่กล่องเหมือนแบบ พวกคนอื่นนะคะ เพราะว่ากล่องมันหายากมาก นะคะ จริงๆไม่ได้เหลวนะคะ เห็นเนื้อแบบอย่างนี้ค่ะ ก็คือมือไอแห้งนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือเป็นของไอซ์เองนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ไอซ์จะลองทำเป็นสีฟ้าก่อนนะคะ หรือว่าใครจะสั่งสีขาวก็ได้ แล้วก็ไปเติมสีเองนะคะ แต่มันจะไม่มีกลิ่นนะคะ ก็เพราะว่าไอซ์ไม่ใส่กลิ่นให้นะคะ เพราะว่า กลิ่นมันหายากนะคะ ก็คือแถวบ้านไอซ์ไม่มีกลิ่นนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ เนื้อดีมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเอาออกมาไม่หมดนะคะ ในซองนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบถ้าคิดว่าน้อยก็ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่สำหรับไอคิดว่าเยอะมากเลยนะคะ คือแบบเยอะมากๆเลยอะคือไอไม่เคยทำสไลม์แบบที่มันเยอะขนาดนี้ แต่ไอยังไม่เปิดรับออเดอร์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังยุ่งๆอยู่นะคะ ก็คือตอนนี้ไอก็เปิดโรงเรียนแล้วนะคะ ก็คือเรียนแล้วนะ ก็คือยังไม่ว่างเลยนะ ก็ไม่รู้จะว่างเดือนไหน หรือไม่ก็เดือนพฤศจิก็ได้ หรือไม่ก็ปีหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอจะว่างนะ แต่ว่าไอก็ลืมสูตรไปแล้วก็ได้ ถ้าปีหน้าเนี่ย เนื้อดีมากเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไอทำเหลวไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า จริงๆไอทำแข็งมากเลยนะ จริงๆไอเล่นสูตรนี้แข็งมาก คือเมื่อวานไอก็เล่นนะ อันนี้ไอทำตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มันไม่ใช่ มันเป็นสูตรทางร้านนะคะ ก็คือสูตรชื่อว่าสูตรนมโค น้ำยา ก็คือไอตั้งชื่อน้ำยาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าน้ำยาทำสไลม์ นะคะ ก็ อันนี้ไอทำตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไอใส่สีฟ้าไปนะคะ เพราะว่าไอมีแค่สีฟ้านะคะ แต่จริงๆไอมีสีอื่นนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้แบบเมจิกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือไอยังไม่เปิดรับออเดอร์นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ยังมีไม่ครบนะคะ แล้วก็พวกซองพวกกระปุกเนี่ย ก็คือไอเพิ่งจะมีนะคะ ก็เลยยังไม่ครบนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ อันนี้ไอทำแบบเร็วๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอเล่นนะคะ ก็คือยังไม่พอแบบที่แบบจะส่งของไปนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างเนื้อนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ เหลืออีก ก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ในกล้องรู้สึกว่ามันเล็กมากๆเลย ก็นี่นะคะเป็นเนื้อสไลม์ นี่นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจทางร้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนะคะ เดี๋ยวมาดูสไลม์กันก่อนเลยนะคะ นี่เป็นเนื้อสไลม์นะคะ เนื้อดีมากๆมากๆ แล้วก็แผ่ได้บางมากเลยนะคะ อันนี้ไอซ์ทำแบบพอเล่นนะคะ ก็คือยังไม่ได้ทำแข็งนะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างก็คือแบบ คือย้ำหลายทีมาก นะคะ ก็ตอนนี้ไอชาร์จแบตอยู่นะคะ ก็เลยไปที่อื่นไม่ได้นะคะ ชาร์จแบตอยู่ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว ก็คือแบบ ดูคลิปแบบพี่ฟิล์มน้องฟิลอะไรประมาณนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูพี่แอนวรัญญานะคะ ใน channel แอนวรัญญานะ แล้วก็ พี่ แป้งใน channel ป๋องแป้ง หรือว่าชื่อว่าป๋องแป้งหรือพี่แป้งก็ไม่รู้นะคะ คือแบบพี่แป้งน่ารักมากเหมือนโยโกะมากแบบตอนถักเปียนะคะ เหมือนโยโกะมาก แต่ว่าน่าจะอ้วนไปนิดนิด <laughs> นี่ นี่นะคะเนื้อดีมากๆเลย ไอ้ยังไม่เปิดรับออเดอร์นะคะ ให้ดูแค่ตัวอย่างก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูซองแพ็กเกจกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นซองหรือแพ็กเกจนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นถุงซิปล็อกนะคะ ต้องปิดให้ดีๆนะคะ ถ้าปิดไม่ดีเนี่ยอาจจะแข็งได้นะคะ นี่นะคะ เป็นเขียนว่าอ้ำไอนะคะ แล้วก็เป็นสูตรนมโค ก็คือไอคิดสูตรชื่อสูตรไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีคำเตือนด้วยนะคะ ตามนี้เลย stop อ่านกันได้นะคะ แล้วก็เนื้อสไลม์นี่จิ้มฟินมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยืดแผลได้บางด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ไอทำพอดีนะ คือไอย้ำกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆเลย ก็ตอนนี้ไออยู่บ้านคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องไปบ้านยายนะ ก็คือน้องไปนอนที่บ้านยายนะคะ ก็คือ น้องไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็ไอก็ไม่มีเพื่อน ก็คือแบบพี่หนึ่งไม่มาบ้านนะ ก็คือไม่มีเพื่อน เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ คือแบบตอนนี้ไอติดแบบแลบลิ้นมาก เดี๋ยวไปดูเนื้อใกล้ๆกันอีกทีนะคะ นี่นะคะก็ เนื้อใกล้ๆอีกแล้วนะคะ ก็คือจิ้มนานแล้วตอนนี้ประมาณ8นาทีแล้วนะคะ ก็คือถ้าลงคลิปไม่ได้เนี่ย ก็คือ ตอนนั้นไอเคยแบบประมาณ15นาทีหรือ16นาที แบบเกินเวลาก็เลยลงไม่ได้นะคะ ก็ไอต้องรีบถ่ายแล้วนะคะ คือโทรศัพท์น้องไอนะคะ ก็คือ ที่ถ่ายคลิปใน channel ไออัมนะคะ ก็คือ มันถ่ายได้แค่5นาทีนะคะ ก็คือน้องถ่ายลงจะลงไม่ได้นะคะ ก็คือน้องบอก ก็คือไอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนื้อดีมากๆ เนื้อดีมากเลยนะคะ นี่ แผ่ได้บางแล้วก็ยืดแล้วก็แบบจิ้มฟินมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยถ้าแบบไอยังไม่ขายแบบในเว็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไอจะลองขายแบบ หน้าร้านดูก่อนนะคะ ก็คือไอไม่มีร้านเป็นของตัวเองหรอกนะคะ แต่ว่าคือแบบขายหน้าบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็แบบ ก็น่าจะมีคนซื้อนะ แต่ถ้าไม่มีคนซื้อเนี่ยไอก็จะไม่ขายอีกแล้วนะคะ นี่ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนานแล้วนะคะ บ๊ายบาย